อารมณ์ที่มีพิษบั่นทอนจิตใจและร่างกายอาทิเช่น ความโกรธความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ความท้อแท้ผิดหวังเศร้าโศก และที่เป็นกันแทบทุกคนคือความเครียดและวิตกกังวล ทั้งหมดนี้เป็นต้นเหตุให้ของอารมณ์ที่มีพิษ เราจะขจัดพิษเหล่านี้ได้อย่างไร สามารถติดตามเรื่องที่จะเล่าในคลิปนี้ได้ และติดตามจนจบเพราะว่ามีคำเฉลยอยู่ในคลิปนี้ อารมณ์เหล่านี้ก็เช่นเดียวกับไฟ คือไม่ได้เกิดขึ้นเองแต่เกิดจากการสัมผัส หรือเสียดสีอย่างน้อยสองอย่างคือ ตากระทบรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่นและอื่นๆ แน่นอนต้องเป็นรูปเสียงหรือกลิ่นที่ไม่น่ายินดี ทำให้เกิดความทุกข์หรือความไม่พอใจขึ้นมา ความไม่พอใจนี้เปรียบดังประกายไฟซึ่งวาบขึ้นมา เมื่อมีการเสียดสีกัน ธรรมดาประกายไฟเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ย่อมดับวูบไปในทันที แต่ถ้ามีเชื้อไฟอยู่ไม่ไกล มันก็ลุกเป็นเปลวไฟ แล้วอาจขยายเป็นกองไฟ ลุกลามจนกลายเป็นมหาอัคคีไปในที่สุด คนเรานั้นไม่ว่าจะร่ำรวยมีอิทธิพล และเทคโนโลยีอยู่ในมือมากมายเพียงใดก็ตาม ย่อม ไม่อาจหลีกหนีสิ่งที่ไม่น่ายินดีได้เช่น อากาศร้อน รถติด เพื่อนผิดนัด คำตำหนิ ยิ่งกว่านั้นก็คือความสัมพันธ์ที่ร้าวฉาน ความพลัดพรากสูญเสีย ดังนั้นความทุกข์หรือความไม่พอใจ จึงเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต ถ้าปล่อยให้มันดับไปเองเฉกเช่นประกายไฟ ต้องระบายใส่คนอื่น ถ้างั้นเอาไว้ให้มันก็วกกลับมาทำร้ายร่างกาย และจิตใจของตนเองจนป่วยด้วยโรคสารพัด เราไปทำอะไรหรือถึงไปโหมกระพืออารมณ์ ให้พลุ่งพล่านขึ้นมา คำตอบก็คือเราไปเติมเชื้อให้มันโดยไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์อันไม่น่าพอใจเกิดขึ้น เรามักจะเก็บเอามาคิดย้ำทวน ครุ่นคิดอยู่ไม่วาย ทั้งๆที่ยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะครุ่นคิดอยู่นั่นเอง การครุ่นคิดถึงมันอยู่บ่อยๆ เท่ากับเป็นการเติมเชื้อให้มันเติบใหญ่และลุกลามไปเรื่อยๆ จนอาจถึงจุดที่ควบคุมไม่อยู่ เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ ก็เพราะเหตุนี้เคยมีนักเรียนบางคนถึงกับฆ่าตัวตาย เพียงเพราะถูกเพื่อนล้อว่ามีสิว สิวเพียงไม่กี่เม็ดบนใบหน้า ผลักให้นักเรียนวัยใส ทำร้ายตัวเองได้อย่างไร หากไม่ใช่เพราะการเก็บเอาคำหยอกล้อของเพื่อนๆ มาครุ่นคิดทั้งวันทั้งคืน จนความอับอายและน้อยเนื้อต่ำใจ กลายเป็นความหมดอาลัยในชีวิต ก่อนคลิปนี้จะจบ ช่วยแสดงความคิดเห็นการระงับความโกรธของคุณ บอกพวกเรามาในช่องแสดงความคิดเห็นที่อยู่ใต้คลิปนี้ และกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆก่อนใคร และเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ